ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตรวจเยี่ยมหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 2 เน้นขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายผู้บังคับบัญชาค่ะ กำลังพลในสังกัดหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้ารับฟังโอวาทจากพลเอกนพดลปิ่นทอง ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผ่านระบบการสื่อสารทางไกลหรือว่า Video Teleconference ซึ่งถ่ายทอดสัญญาณจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร มายังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร เพื่อให้กำลังพลในหน่วยได้รับฟังข้อคิด ข้อแนะนำและกำลังใจจากผู้บังคับบัญชาโดยตรงค่ะ
โอกาสนี้นะคะท่านก็ได้แสดงความห่วงใยต่อชีวิตความเป็นอยู่ของกำลังพล ตลอดจนให้ข้อแนะนำในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานด้วยความเสียสละ สามัคคี และมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ อีกทั้งยังให้แนวทางการทำงานที่สอดคล้องกับนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ และนโยบายหลักของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่มุ่งเน้นการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติค่ะ ทหารเขาจะมีหลายกองหลายหน่วย
อืม ค่ะ
นะคะ ทั้งเป็นส่วนที่ออกรบ
อืม
ส่วนที่สนับสนุนการรบ อย่างเมื่อสักครู่ก็จะเป็น
ค่ะ
หน่วยที่พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนแล้วก็เข้าไปสนับสนุนไม่ว่าจะเกิดสาธารณภัยต่างๆเข้าไปสนับสนุนเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตรพัฒนาด้านการอาชีพนะคะ
อา อืม ค่ะ
ก็จะเป็นบทบาทของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเอง
อืม